สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานอยู่ที่ ศูนย์พระบารมีของ พี่ธรรมนูญนะคะ ก็คือนครปฐมนะคะ FC ตามตลอดเลยนะคะ แล้วก็
ครับครับ
หมวยขอขอบคุณ FC ของพี่ธรรมนูญนะคะ ที่แบบติดตามแล้วก็มีคนโทรถามข่าวตลอดเลย อันนี้ คือ FC ของพี่ธรรมนูญนี่บอกว่าสุดยอด
ครับ
ณตอนนี้บอกว่าสุดยอดนะคะ
สวัสดีครับท่านสมาชิก และ FC และตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญศูนย์อยู่ที่ตลาดนัดเครื่องบินกม.ที่ 5 ตำบลวังตะโกนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่
พระสมเด็จอะไรคะ
อกวีครับ
พิมพ์ใหญ่อกวีนะคะ
องค์ที่หนึ่ง
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
เป็นพระที่ เป็นพระที่สวยงดงามมากครับ
อยู่กึ่งกลาง
อธิษฐานจิตด้วยสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตารามประวัติที่มาที่ไปนั้นชัดเจนและแม่นยำมากนะครับ
นี่
พระนี้มีความงดงามเป็นธรรมชาติ นะ ตลอดทั้ง เปี่ยมไปด้วยเนื้อหา และ พระ นี้หายากแล้วนะครับ นะฮะเป็นพระที่เรียกว่าใครเห็นแล้วจะเกิดความหลงไหลงดงามจริงๆนะครับ กายภาพของเนื้อพระมีความเก่า เป็นธรรมชาตินะครับ นะ ขอเชิญรับชมองค์ที่หนึ่งครับ
องค์ที่หนึ่งนี่
องค์ที่หนึ่ง
ดู ใครชอบองค์ไหนแคปเลยนะคะ
องค์ที่หนึ่งด้านหน้าครับด้านข้างครับ ด้านหลังครับ นี่ครับเป็นพระงดงามมากจริงๆนะครับใครเห็นแล้วก็จะเกิดความหลงไหลนะครับเนี่ยเห็นองค์จริงๆแล้ว จะสวยกว่าในรูปอีกนะครับ จึงเปิดโอกาสให้ท่านได้มาครอบครองและแบ่งปันไปนะครับองค์ที่สองครับ
องค์ที่สองก็เหมือนกันนะคะ
องค์ที่สองนี้ก็สวยงดงามไม่แพ้กับองค์ที่หนึ่งเลยครับ สวยจริงๆครับสวยสวยมากครับดูด้านข้างครับ ดูด้าน หลังครับ โอ้ทำไมมันสวยอย่างนี้ครับหาไม่เจออีกแล้วครับ นะพระที่สวยงดงามมากแบบนี้นะฮะจะหาได้ที่ร้าน ผมเนี่ยร้านเดียวแล้วมั้งนะครับเพราะมันสวยจริงๆครับองค์ที่
ราคาไม่แพงใช่ไหมคะพี่
ราคาก็ไม่แพงครับ องค์ที่3ต่อไปนะครับดูครับ ดูด้านหน้านะฮะ
ค่ะ
ดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังครับ เนี่ยความสวยงามเขาสวยมากครับสวยจริงๆครับอธิษฐานจิตด้วยสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโคสีตารามนะฮะประวัติที่มาที่ไปนั้นแม่นยำและชัดเจนมากนะครับ
ค่ะ
ดูองค์ที่ 4ครับ
ค่ะ
สวยงดงามเป็นธรรมชาติความเก่าก็เป็นธรรมชาตินะครับ มีทั้ง กายภาพนะฮะกายภาพของพระก็สวยงดงามมากครับ ต่อไปจะเป็นองค์ที่5นะครับนะอธิษฐานจิตด้วยสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังนะครับเป็นพระแท้ถึงยุค
ห้าค่ะ
ของท่านนะความเก่าก็ได้ นะ ประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจน นะ พระองค์นี้สวยงดงามมากครับต่อไปเป็นองค์ที่
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วครับต่อไปจะเป็นการดูกันด้วยกล้องนะครับแล้วท่านจะรู้ว่าเป็นพระแท้แท้อย่างไร
เดี๋ยวดูที่กล้องเลยนะคะ
นะครับแท้อย่างไร นะครับเชิญครับ แท้อย่างไรท่านดูแล้วกันครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับอกวีนะครับแท้แท้อย่างไร ดูไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยว นี่ฮะแท้แท้อย่างไรดูนะครับเนี่ยแคนไซต์นะฮะขึ้นเต็มไปหมดเลยครับแล้วเนื้อนี่จะฉ่ำดูฮะ เนื้อฉ่ำฉ่ำมากนะครับ เนื้อฉ่ำไม่พอ ก็ยัง มีคล้ายๆฉ่ำนะฮะแล้วมันคล้ายขนมเข่งครับดูฮะ ความสวยงดงามของเขาคล้ายๆกับขนมเข่งนะฮะ ดูฮะแล้วแคนไซต์ดูครับแคนไซต์ขึ้นเต็มองค์ไปหมดครับ เรียกว่าหาไม่ได้อีกแล้วครับพระระดับนี้ครับเป็นพระแท้ทันยุคสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังนะครับต้องเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ย เป็น จึงเปิดโอกาสให้ท่านได้มาครอบครองนะครับเนี่ยพระแท้ทันยุคมัน ทั้งมันทั้งเยิ้มไปหมดเลยครับแล้วทั้ง มันแล้วเยิ้มไปหมดแล้วดูว่ามันมากครับมันแล้วแคนไซต์นี่ขึ้นเป็นชั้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 นเลยฮะดูฮะอันนี้มีทองคำด้วยฮะ ทองคำขึ้นนะฮะดูพระเนี่ยสวยงดงามมากครับ
เดินช้าๆพี่นุ่น
ดูฮะ
เดินช้าๆเดินช้าๆ
สวยมากนะครับดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันนะครับตอนนี้นี่ด้านหน้าเราดูกันหมดแล้วนะครับดูฮะ นี่พระแท้ต้องเป็นแบบนี้ นี่ครับพระแท้คันซ้ายเนี่ยเราจะมีการเยิ้มออกมานี่ฮะ สังเกตรอยเยิ้มนี่ครับนะฮะมีเยิ้ม แล้วแคนซ้ายจะขึ้นเป็นชั้นๆนะฮะเยิ้ม ฉ่ำนะฮะ ฉ่ำแล้วเยิ้มสวย คล้าย มันคล้ายขนมเข่งนะโอ้สวยงดงามมากครับ
เนื้อนุ่มเนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม
โอ้โหสวยมากครับดูพระนะครับเราพลิกกลับไปด้านหลัง
ไม่ไม่ ไม่
เดี๋ยว ไม่ใช่ใจ แขนซ้ายเนี่ยแขนซ้าย
เอากล้องขึ้น
ดูแขนซ้ายครับ คุ้มไปหมดแล้วครับทั้งองค์ครับ แขนซ้ายขึ้นทั้งองค์เลยครับ
ตั้ง ชัดเจนนะคะ
ชัดเจนมากครับ จึงเปิดโอกาสให้ท่านมาครอบครองและแบ่งปันพระงดงามมากครับเห็นจริงๆแล้วยิ่งสวยนะครับเกิดความหลงไหลนะครับ
แล้วราคาไม่แพง
นะ ถ้าใคร สนใจก็ แอดไลน์มาเลยนะครับหรือทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับเป็นพระที่สวยงดงามมากนะครับพระนี้เรียกว่าพระพิมพ์ใหญ่ อกวีนะครับ สวัสดีนะครับ
บอกบุญนะคะวันนี้คือสร้าง หลวงพ่อท่านพระครูพิทักษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพระครูพิทักษ์
ค่ะ ค่ะท่านสร้างโรงพยาบาลนะคะสำหรับรักษาฟรีฟรีทุกโรคใช่ไหมคะฟรีทุกโรคใช่ไหมพี่นูน
ฟรีทุกโลก ฟรีทุกโลก
ค่ะ ไปร่วมบริจาคสร้างโรงพยาบาลได้นะคะ
ครับ
ที่จังหวัดสุพรรณนะคะคืออำเภอดอนเจดีย์นะคะ
นะ ขอเป็นสะพานบุญนะครับ
ค่ะ
ขอเป็นสะพานบุญ บอกผ่านท่านผู้ใจบุญนะฮะที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วม สร้าง มหากุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ทั้งหลายด้วยการสร้างโรงพยาบาลแผนแพทย์ไทยพระพิทักษ์สหโลคารักษาคนเพื่อรักษาธรรมะ รักษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และ ร่วมสร้างมหาอุโบสถเจดีย์พิทักษ์ศาสนวงศ์ซึ่งเป็นมหากุศลแก่ ผู้เจ็บป่วยและเพื่อการสาธารณกุศลที่ยิ่งใหญ่ ในแผ่นดินทั้งโลกจากผมนายธรรมนูญสุขเกษมครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไปรักษามานะครับ
ไปรักษาตามาใช่ไหมพี่
ใช่ครับหายเลยที่อื่นไม่หายแต่ที่นี่หาย
อ๋อ ค่ะ เราต้องไปช่วยกันนะคะไปช่วยพระคุณเจ้ากันนะคะทุกคนก็ร่วมบุญนะคะ
กราบขอบพระคุณมากนะครับ
ร่วมบุญด้วยกันนะคะสร้างโรงพยาบาลฟรีรักษาฟรีทุกอย่างเลยนะคะก็คือใครที่มีพอปัจจัยท่านมีจิตเมตตาหรืออยากจะสร้างบุญตรงนี้คือบุญแท้ๆนะคะโดยเฉพาะดวงตาคนเนี่ยอย่างพี่ธรรมนูญเนี่ยทำไมพี่ธรรมนูญต้องไปรักษาตรงนี้เพราะไปรักษามาแล้วดีและที่สำคัญพระคุณเจ้าท่านสร้างขึ้นเพื่อทุกคนฟรีหมดชาวไทยทุกคนเลยนะคะ
ฟรีอาหารการกินก็ฟรีครับ ฟรีหมด แม้อาหารการกินก็ฟรีหมดที่อยู่
ใครที่เป็นโรค
ที่อยู่ที่กินที่อะไรสารพัดสารเพฟรีหมด
สารพัด เดี๋ยวเราจะตามไปทำข่าวตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวหมวยว่างก่อนหมวยจะตามไปทำข่าวให้พระคุณเจ้าท่านด้วยนะคะคือวันนี้เดี๋ยวหมวยตามไปนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ